สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาล1อีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับเหล่าซือปุยในวิชาภาษาจีน วันนี้เหล่าซือจะมีอะไรมาสอนนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ครั้งที่แล้วเหล่าซือสอนเรื่องอาหารและเครื่องดื่มใช่ไหมคะ วันนี้เหล่าซือจะยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ แต่ว่าจะมีคำศัพท์อะไรมาสอนเพิ่ม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ที่เราซื้อเคยสอนในครั้งที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะทบทวนให้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรียนเรื่องใหม่คำศัพท์ใหม่กันก่อนนะคะ เด็กๆดูในภาพซิว่าดูออกไหมว่าเป็นอะไร มันคือบะหมี่ใช่ไหมคะ บะหมี่จะเป็นเส้นสีเหลืองๆแบบนี้ใครเคยทานบ้าง บะหมี่นะคะ เดี๋ยวพูดตามเราซื้อกันเลยนะคะ บะหมี่ภาษาจีน เมี่ยนเถียว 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 บะหมี่ ต่อไปเราซื้อเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนชอบมากๆเลย มันคือไก่ทอดนั่นเองใช่ไหมคะ ไก่ทอดภาษาจีน พูดตามเราซื้อนะคะ จ๋าจี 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 ไก่ทอด ถ้าเราซื้ออยากกินจ๋าจีแบบนี้ ต้องไปซื้อที่ไหนคะ มีขายเยอะแยะมากมายหลายๆที่เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าสีแบบนี้เนี่ย มันต้องไปที่ไหนดีเด็กๆ KFC ใช่ไหมคะเนี่ย ใครเคยทานไก่ทอด KFC บ้าง เป็นยังไงบ้างคะ อร่อยไหม จ๋าจี ไก่ทอด ต่อไปเด็กๆชอบมากๆเลย ชอบแน่นอนเลยนะคะ ไอศครีมนั่นเอง พูดตามเราซื้อนะคะ ปิ้งฉีหลิน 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 ไอศครีม ไอศครีมก็จะมีทั้งแบบใส่ถ้วย หรือแบบโคน หรือแบบเป็นแท่งแบบเป็นไม้ อย่างนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆชอบรสชาติไหนบ้างคะ ไอศครีม ปิ้งฉีหลิน ต่อไปมันคือซูชิหรือข้าวปั้นนั่นเอง เด็กๆเคยทานไหมคะ ข้าวปั้นนะคะ จะมีหลายๆหน้าเลย มีทั้งหน้าไข่หวาน ไข่ปู ไข่กุ้ง ปูอัดเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ส่วนที่เด็กๆเห็นตรงนี้คือสาหร่ายเอาไว้ห่อใช่ไหมคะ สีขาวๆก็คือข้าวญี่ปุ่นข้าวปั้นนั่นเอง ซูชิภาษาจีนนะคะ โชซือ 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 ซูชิ ถ้าเราซื้ออยากทานซูชิต้องไปซื้อที่ไหนคะ เด็กๆลองคิดซิว่าเคยไปซื้อซูชิหรือเคยเจอที่ไหนบ้าง ต่อไปสุดท้ายของวันนี้จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ เด็กๆดื่มแล้วจะแข็งแรง นั่นก็คือนมวัวนั่นเอง พูดตามเราซื้อนะคะ หนิวหน่าย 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 นมวัว ครบแล้วนะคะ วันนี้คำศัพท์ใหม่เรื่องอาหารและเครื่องดื่มขนมที่เด็กๆชอบนะคะ ทั้งหมด 5 คำ เดี๋ยวเราไปทบทวนคำต่อไปไปอ่านคำศัพท์ทั้งหมด 10 คำที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ ในเรื่องอาหารขนมเครื่องดื่มต่างๆ พร้อมแล้วออกเสียงตามเราซื้อได้เลยค่ะ ตั้นเกา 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 ปี่ซ่าปิ่ง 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 เถียนเถียนชวน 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 ฮั่นเป่าเป้า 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 ป๋ายฉุย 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 เมี่ยนเถียว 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 จ๋าจี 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 ปิ้งฉีหลิน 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 寿司寿司寿司牛奶牛奶牛奶จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์เรื่องอาหารเครื่องดื่มทั้งหมด 10 คำที่เราเรียนมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกัน แต่ก่อนอื่นต้องอ่านหนังสือก่อนเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านหนังสือกันก่อนนะคะ ยังเป็นเรื่องตัวเลขอยู่ เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านพร้อมเราซื้อได้เลยค่ะ เริ่มจากเลข1นะคะ ไปจนถึงเลขที่เราจะเขียนกันวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วนับกันเลยค่ะ 一二三四五六วันนี้เราซื้อจะสอนเลขลิ้วที่แปลว่าเลข6นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าลิ้วเลข6นั้นวันนี้มีกี่ขีดนะคะ เด็กๆดูตรงนี้ก่อนนะคะ มีทั้งหมด4ขีด เดี๋ยวเราซื้อผ้าขีดพร้อมๆกันเลย พร้อมนะคะ 1 2 3 4 เห็นไหมคะง่ายมากๆเลยวันนี้เลข6มีแค่4ขีดนะคะ ขีดแต่ละขีดจะไม่ติดกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ มีช่องว่างด้วยนะคะ ไม่ติดกันนะคะ ขีดที่1ขีดที่2ขีดที่3ขีดที่4เดี๋ยวเรามานับลูกโป่งที่เด็กผู้หญิงคนนี้ถือดูซิว่ามี6ลูกลิ้วจริงๆหรือเปล่า พร้อมนะคะ一二三四五六เด็กผู้หญิงคนนี้ถือลูกโป่ง6ลูกนะคะ 六六แปลว่าเลข6ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เด็กๆเปิดเล่มสีขาว หน้าที่ 12 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในตะกร้าว่ามีส้มทั้งหมดกี่ลูกนะคะ เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันเลย一二三四五六มีส้มทั้งหมด 6 ลูกนะคะ ให้เด็กๆระบายสีส้ม ส้ม 6 ลูกนี้ให้สวยงาม นักเรียนสามารถระบายตะกร้าได้ด้วยนะคะ ตะกร้าจะอยากให้เป็นสีอะไรเอ่ย เด็กๆสามารถระบายได้ตามใจชอบเลยนะคะ ต่อไปให้เด็กๆใช้ดินสอ เขียนตามรอยสีเทา ลิ่ว ตามรอยสีเทารอยประแบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยวันนี้ทั้งหมด 9 ตัวเหมือนเดิม ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งเข้ามาโชว์ผลงานให้เหล่าซือดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ เด็กๆ 再见บ๊ายบาย